ปลูกผักสวนครัวในแปลงนะคะ ตื่นเช้ามานะมีรอยกัดเต็มไปหมดเลย หรือว่าใบเริ่มเหลืองนะคะ ทุกคนมาดูสูตรนี้เลยค่ะ ทั้งบำรุงต้นไม้ให้เจริญเติบโตเขียวงาม และยังช่วยกำจัดป้องกันมดหนอนแมลงเพลี้ยได้เป็นอย่างดี เป็นสูตรปลอดสารค่ะหนอนใยผักนะคะ ที่มาเจาะกะหล่ำปีค่ะทุกคน ตอนนี้กะหล่ำปีมันยังไม่ห่อดีเลยนะคะ เราใช้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวรอให้ห่อก่อนนะ เป็นหัวกะหล่ำปีเมื่อไหร่ เขาชอนไชเข้าไปข้างในเวลาเราป้องกันก็จะยากนะคะ
แม่จิ๋มก็จะใช้น้ำส้มควันไม้นะคะ ตั้งแต่เริ่มแรกใบเล็กๆเลยค่ะ สัปดาห์หนึ่งก็ใช้ได้หนึ่งสองครั้งได้เลยนะคะ ถ้าฉีดพ่นทางใบนะก็เตรียมน้ำใส่ภาชนะหนึ่งลิตรค่ะ ตามด้วยน้ำส้มควันไม้ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะค่ะ วันนี้มีต้นไม้ที่ต้องป้องกันกำจัดพวกศัตรูพืชเยอะหน่อยนะคะ แม่จิมก็เตรียมน้ำใส่ภาชนะสองลิตรค่ะ ตามด้วยน้ำส้มควันไม้สามช้อนค่ะ คนให้เข้ากันนะ แล้วก็ใส่กระบอกฉีด ไปฉีดพ่นได้เลยค่ะ ช่วงเช้ามืดหรือว่าเย็นๆค่ำๆนะคะ วิธีใช้ก็ฉีดพ่นบริเวณที่มีเพลี้ยมีมดหนอนแมลงให้ชุ่มเลยค่ะทุกคน นี่เพลี้ยไฟนะคะ มาเกาะตรงก้านบอนสีแม่จิ๋มนะคะ เขาก็ดูดน้ำเลี้ยงนะ ทำให้หยุดชะงักการเจริญเติบโต กิ่งก้านเน่าได้นะคะทุกคน จะใส่บัวรดน้ำนะคะ ก็เตรียมน้ำใส่ภาชนะสิบลิตรเลยค่ะ น้ำส้มควันไม้สักสองช้อนโต๊ะนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน แล้วก็นำไปรดตามต้นไม้แล้วก็แปลงผักได้เลยค่ะ ควรใช้สม่ำเสมอนะคะ สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งค่ะ ไม่เป็นอันตรายต่อต้นไม้แล้วก็ตัวเราด้วยนะคะ รดรอบๆโคนต้น ป้องกันมดนะคะ